สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์สำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวท่าอิฐไทรม้านะครับ แถวท่าอิฐไทรม้าอยู่แถวไหนก็ถนนรัตนทิเบศรเลี้ยว ขวาเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วล่ะอยากจะมาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้างนะครับแอดมินสตาร์ทเริ่มเข้ามาถนนตรงนี้ ปกติถนนตรงนี้เนี่ยปัญหาคือ คนเยอะแล้วก็เวลาตอนเช้าตอนเย็นเวลาออกเนี่ยรถจะติดกัน มากๆเลยแหละนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาดูในแนวเรื่องของหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์นะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพราะว่า แถวนี้ หมู่บ้านจัดสรรเยอะที่สุดแหละเท่าที่ ผ่านมานะครับ ตรงนี้ก็มาดูกันเลยครับ หลังจากเข้ามาได้สักระยะหนึ่งเนี่ย ก็ มี ก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ก็จะเป็นแบบดั้งเดิมนะครับ ก็จะมีทำมาค้าขายคนก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าในส่วนของ แถวแถวนี้เนี่ยถือว่า หมู่บ้านเต็มกันทั้งสองฝากฝั่งตามตอกตามซอยตามอะไรก็จะมี อันนี้ถ้าหากว่าใครนะฮะว่างๆนี่ลองกด ถนนเส้นนี้นะฮะก็จะขึ้นหมู่บ้านเต็มไปหมด คือตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าแอดมินก็ใช้สไตล์แอดมินใช้สไตล์กล้องติดหน้ารถนะครับ แล้วก็ขับรถนะฮะเก็บครบภาพไปเรื่อยๆตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เนี่ย คือก็มันไม่ได้ไกลจากตัวจังหวัดนะ อันนี้อยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็ จะเห็น มีรถเมล์เข้ามารถเมล์มี2สายที่ผ่านๆเข้ามานี่นะมีสาย 18 ด้วยนะฮะตรงนี้ สาย 18 นี่วิ่งจากท่าอิฐไปจนถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเลยแหละ แล้วก็จะมีสายอะไรอีกที่ไม่ใช่เป็นรถแอร์นะก็มีตรงด้านหน้าเนี่ยก็มีรถเมล์เข้ามาอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ก็คือแถวนี้แถวที่อยู่อาศัยหมู่บ้านนะเยอะ ก็มีทั้งสองตำบลแหละทั้งไทรม้าทั้งท่าอิฐ เนี่ยลองดูกันต่อนะครับ ตรงนี้แอดมินเข้ามาแต่ก่อนไม่ได้ เจริญหรือว่าคนหนาหูหนาตาเท่านี้นะ เป็นที่โล่งๆว่างๆนะครับ จะเยอะกว่า แต่ตอนนี้ หมู่บ้านทั้งหรูหราทั้งทาวน์เฮาส์ทั้งธรรมดาเนี่ย ขึ้นกันจนแทบจะทุกซอยนะครับ ตรงนี้แต่ละซอยเนี่ย ก็ ต้องมาดูเองนะครับ ใครที่หาบ้านหาช่องอยู่เนี่ย ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ รับชมกันต่อครับตรงนี้ ก็ยังอยู่บนถนนท่าอิฐไทรม้านะครับตรงนี้ ก็ตามที่ ข้อมูลแหละนะครับว่าหมู่บ้าน เยอะที่สุดเลยนะฮะเท่าที่แอดมินผ่านมาเนี่ยอันนี้ก็ใช่ทางเข้า คือ คอนโดจะสู้หมู่บ้านสู้โครงการของคอนโดนี่จะสู้หมู่บ้านไม่ได้นะฮะอันนี้ก็หมู่บ้านเนี่ย หมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านอ่ะก็คือไม่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะแต่ว่าเป็น ระดับบิ๊กๆทั้งนั้นแหละนะครับ ราคา สูงๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะโดยเฉพาะบ้านเดี่ยวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายมือขวามือ ก็ ในเรื่องแนวตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ไม่มีเพิ่มเติมนะเท่ากับว่า น่าจะหมดยุคแล้วล่ะแถวนี้ก็จะถ้าจะมีก็เป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็ตึกแถวเก่าๆที่เขาทำธุรกิจกันอยู่นะครับ โอเคเราก็เดินดูกันมาเรื่อยๆนะครับ แถวนี้มีรถ มีที่จอดรถแต่ว่าไม่พอหรอกนะฮะตรงนี้แล้วก็จะมีที่รถเร่ขายของเข้ามาจอดขาย ก็จะเยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้แนวตลาดเนี่ย มีคล้ายๆรถพุ่มพวงนะแต่ว่าเขาจอดแช่เนี่ยตรงนี้เนี่ย 2-3 คันติดๆกัน แตงโมตรงนี้ บางทีเขาก็อำนวยความสะดวกนะเพราะเข้าในร้านอาจจะไม่สะดวกนะซื้อข้างทางเนี่ยมันก็สะดวกกว่าอันนี้ยังอยู่บนถนนท่าอิฐ ไทรม้าอยู่นะครับตรงนี้ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ เป็นถนน2เลนสวนทางกันแล้วตรงนี้จากชาวบ้านที่อยู่กันแบบบ้านๆก็จะ ไม่อยู่แบบบ้านๆแล้วเพราะว่ามีโครงการหมู่บ้านจัดสรร ก็ราคาเป็นหลายๆล้านเนี่ยก็คงจะ เป็นอีกชุมชนอีกแบบหนึ่งนะครับการเป็นอยู่เนี่ยก็ยังอยู่บนถนนนี่อันนี้เขา จะยังไม่ได้พัฒนาเป็นถนน4เลนนะครับตรงนี้แต่คาดว่านะเร็วๆนี้แหละเพราะว่า ได้มีข่าวคราว หนาหูเหมือนกันนะแถวๆนี้น่าจะรองรับ รถ โทษนะสะพานข้ามเจ้าพระยาที่จะไปลงแถว สนามบินน้ำนะฮะตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจุดไหนที่เขาจะมาลงแถวๆนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไรที่ว่าหมู่บ้านจัดสรรผุดขึ้นอย่างกระดอกเห็ด ตรงนี้แอดมินจะเลี้ยวไปทางซ้ายมือนะครับตรงนี้ที่จริงไปต่อก็ได้แต่ว่า มันก็จะสไตล์เดียวกันนะเนี้ยที่จัดสรร เป็นหมู่บ้านโครงการหมู่บ้านเยอะแล้วก็ตึกแถวก็น้อยลง ก็เลยมาตรงนี้แหละนะเพื่อที่จะมาดูตรงในซอยท่าอิฐต่ออันนี้ท่าอิฐนะครับตรงนี้ ก็จะมีทำสวนทำอะไรแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็รอการทำโครงการหมู่บ้านแหละเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้ที่โล่งๆเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าโล่งว่างเปล่าเนี่ย ก็จะมีการก่อสร้างอยู่แล้วเนี่ยมีการดำเนินการอยู่ แล้วก็ทั้งสองฝากฝั่งเนี่ยก็ไอ้ที่เห็นนี่ก็คือหมู่บ้านเต็มกันไปหมดแล้วล่ะ ฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า ท่าอิฐไทรม้าถือเป็น แถบ โครงการหมู่บ้านจัดสรรทั้งเดี่ยวทั้งทาวน์เฮาส์ทั้ง แฝด นะครับแต่ว่าคอนโดไม่เห็นนะครับตรงนี้คอนโดค่อนข้างที่จะ น้อยไม่น้อยเลยแล้วปรากฏว่าไม่เห็นนะอาจจะอยู่ลึกๆในซอยลึกๆหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ถ้าหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยตามสองฝั่งข้างทางเนี่ยใช่ทั้งหมดเลย นะครับเนี่ย มีการขึ้นป้าย เขาก่อสร้างป้ายขายกัน เยอะกว่าตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ ซึ่งถ้าจะเป็นสมัยแต่ก่อน ตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็จะเยอะ นี่ฮะหมู่บ้านจัดสรรบ้านเดี่ยวบ้าน หรูหราอันนี้หมู่บ้าน ไอ้ที่เป็นสวนเป็นอะไรนี่ก็เตรียมตัวเหมือนกันนะครับว่าจะมีการโครงการลงเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าจะมีโครงการลงก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้บนถนนท่าอิฐ คือ จะเข้าไปนะครับเข้าไปตรง ทางออกของ ถนนเส้นนี้ก็ จะไปออกตรงราชพฤกษ์นะครับ เนี่ย หมู่บ้านจัดสรรทั้งนั้นเลยนะครับตัวแถวนี้ไม่มีตึกแถวเมื่อสักครู่เห็นตึกแถวแวบๆแต่ก็ว่าล้างว่างเปล่าไม่มีการทำ ธุรกิจหรือว่ากิจการ อะไรเลยนะครับ ถนนเส้นนี้จะทะลุโน่นเลยนะครับ ถนนราชพฤกษ์ ซึ่งแอดมินก็จะขอปิดคลิปตรงนั้นนะครับ โอเคครับ หมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ถนนท่าอิฐไทรม้าขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำคัญที่สุด ก็ต้องขอขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ